มาเรา มาวันพีซอีกครับ ซื้อมาเต็มเลยโคโคริ ผมลองชิมแล้วขนมอร่อย อันนี้เมื่อวานซื้อมาสามห่อนะฮะ เออมันเลือกได้ อันนี้พยายาม ขอ card list อยู่นะครับ ไอ้นี่ซ้ำเยอะเลย นี่มีเต็มเลย เดี๋ยวมาดูกันผมก็จำไม่ได้ไง เพราะเราก็เลยแบบเยอะจ้ะ อ่ามามาเดี๋ยวนี่จะแกะให้หมดเลยเนี่ยนี่เท่าไหร่ไม่รู้สิบกว่าซองเนี่ยนะ เทลงมาก่อนแล้วกัน อันนี้สี่ห่อนะครับ สี่ห่อไปก่อน นี่ได้แฟรงกี้ เดี๋ยวได้ได้ถุง ถุงเก็บขยะ แกะรัวๆก่อนมาเลย แล้วเดี๋ยวผม รัวนี่เลยดีกว่ารัวฉีกจะจะง่ายกว่า เหมือนจะมีคนส่ง card list มาให้ นี่ไง นี่ <laughs> ซ้ำเยอะ ไอ้ที่ตัวนี้เหมือนจะซ้ำนะ เอ้า ข้างหลังเป็นนามิ แต่ข้างหน้าเป็น แจงโก้ไอเหรียญ แจงโก้สะกดจิต นะอันนี้สี่ห่อแล้วนะ สี่ห่อ สี่ห่อแปดใบ เก็บ ซองมันใหญ่ ขนมอร่อยนะ มันเป็นรส spicy เหมือนชีสบอลที่เป็น spicy อร่อยดี อร่อยเลยแหละ กินไว้ดูหนังไปกินไปจะเพลิน อันนี้กี่ซองวะเนี่ยหกมั้ง โอ้ยถล่ม ถุงใหญ่เลย ไอ้มนุษย์ปลานี่สาม <laughs> คือ ต้องมี card list แล้วเพราะว่ามันร้อยสิบสามใบจำไม่ไหว เอาความคุ้นตามาก็ลำบาก นี่มันพวกมนุษย์ปลาไอ้นี่หมา พวก อูลอง อ่ะ อาลองอาลอง อาหลอง นี่ไอ้ ด็อกเตอร์วิลลิลุกอะไรนี่เหมือนจะเอ้าไอ้เชี่ยใส่จะซ้ำ เนี่ยซ้ำกันแล้วไอ้กี้ก็ไม่รู้จำไม่ได้ไงชักเยอะชักจำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับซ้ำก็เดี๋ยวเผื่อไปแลกกับใครก็ได้ ธรรมดา เป็นแบบธรรมดาก็แลกให้มันครบๆเนี่ยได้ เผื่อมันจะมีตัวตัวติดอยู่ นี่ไอเนี่ยซ้ำ แต่เดี๋ยวนี้ข้างหลังมันไม่ซ้ำไอ้ไอ้คู่นี้ ก็เลยซื้อๆไปก่อน ซ้ำหมดนะไม่เป็นไร นี่อาลอง อาลองมาแล้วอาลองอาลองภักดีวิจิตร มิเลโป้ เฮเลมโป้มอแกน โอ้ยโอ้ยติด ดานตั้นอะไรไม่รู้นะเราก็มั่วมาอีก อีกห่อเนี้ย น่าจะซ้ำกันบ้าง ไม่รู้เดี๋ยวแกะเลยก็รู้ แกะออกจากซองก็ ล่อเข้าไปสามนาทีแล้ว มารีเนอร์ พาราตี้ อันนี้มันภัตตาคารนี่นะ ซีเลสเตอรอง บาราตี้ แวน ไอ้ผอม โคบี้อะ เจอก็ซื้อ อืม <laughs> พวกแก๊งลูฟี่ มาแกะเลย โรบิน เบอร์เจ็ดสิบห้าเลย ฉีกยากเลยนะเนี่ย เบอร์หกสิบห้าครับ ครอกโคไดไอตาลาเค โรบินหลายมือ มือแยก โอ้โห เหนียวซะอีก อ๋อ ฉีกตรงดำๆนี่จะง่ายกว่านะ ฉีกจากซองดำ ไอ้แกงนี่ เอ๊ะ อันนี้มันซ้ำ อันนี้ไม่ซ้ำไง เดี๋ยวจะมีคนส่งการ์ด list มาให้แล้วเดี๋ยวผมจะต้องเช็ค จะได้ไม่ซื้อซ้ำ แฟรงกี้ กับชอปเปอร์ สมาชิกยังไม่ครบเลย ผมดูการ์ตูนนี่ชอปเปอร์ยังไม่มา <laughs> โซฟนะ มาชา มาชาโลทีช คืออะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้จัก มันก็ฉีกไม่ออก เหนียว บอกเหนียวมันก็เหนียวทั้งสองด้านเลยเนี่ย เอาจะฉีกเอาฉีกอย่างนี้เลย เดี๋ยวการ์ดจะงอดิ มา มาคิโนะ เฮเลโป้เขาเนาะ เฮเลโป้กับ โดบี้ นี่อะไรวะ ไอหมา ชูชูกับปูเดิล พูดเดิล แก๊งภัตตาคาร เหมือนจะซ้ำ ซีรีสตอรอง เอ้า ปูเดิล ไอ้แก๊งไอ้อาลอง มันซ้ำเปล่า ปูเดิลกับชูชู ไม่ซ้ำคือไอ้แก๊ง โยซาคุกับจอนนี่ อันนี้ก็เป็น มิสเตอร์ เอทอะ มิสเตอร์ทรี มิสเตอร์เอท จำไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้ ไม่คุ้น โคเดนวี โกลเด้นวีค อะไรวะ มิสโกลเด้นวีค อ้าว ซ้ำไง โคบี้ ไอ้นี่ไม่ซ้ำมาดาวตัน โคบี้ไง โคบี้ซ้ำ แกะกันแบบเพลิดเพลิน อันนี้รอโฮเดงย่าที่สั่งดราก้อนบอล อิเลปโป้กับมอร์แกน อ๋อ ไอ้ตัวพ่อมัน เออ นี่หมู่ เจ๋ง เอ้า ซ้ำ ไอ้นี่ อันนี้ไม่ซ้ำ ดอรี่ ไอ้แก๊งนี้ซ้ำ เอาซ้ำๆแยกไว้รวมกัน อาลองนะ อาลอง เอาไอ้ซ้ำ <laughs> ต้องมีซ้ำบ้าง หยิบมามั่วซั่ว ด็อกเตอร์โคเรฮะ คืออะไรวะ ผู้หญิงอันเนี้ยทุเรศ หน้าตาเขาแย่ <laughs> เอาไอ้ซ้ำไอ้แก๊งอาลอง อันนี้ไม่ซ้ำ ด็อกเตอร์ ฮิว ฮิว ฮูลูลัก อันนี้ซ้ำ เอาอันนี้ซ้ำ โอ้ย เหนียว ฉีกไม่ออก นี่นามิซ้ำ ตอนนี้ไม่ เอ๊ะ แจงโก้ก็ซ้ำ หรือว่าอ๋อเมื่อกี้มันยังไม่เห็น อือหือ อือหือ โคตระเหนียว โอ้ย นี่ซ้ำ อันนี้ซ้ำเลย จำนึกว่าไม่มีไอ้ตัวนี้ไง เดี๋ยวต้องทำลิสต์ใหม่ ซ้ำไอ้นี่ อันนี้โคตระซ้ำเยอะมาก โอเค เอานามิก็ซ้ำ ได้มาบานเลย แต่เดี๋ยวค่อยไปเลี้ยงแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สิบกว่าซอง โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ